สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast นะคะ วันนี้นะคะ Browsebook ของเรานะคะ เดินทางมาถึง อี พี ที่ ห้าสิบ แล้วค่ะ เย้ ดีใจมากเลยนะคะ เป็นเส้นทางที่ไม่ง่ายเลยนะคะ กว่าจะทำมาได้ ห้าสิบ อี พี นะคะ แต่ว่าอิงก็สัญญาว่าจะหาข้อมูลดีๆ แล้วก็หาหนังสือดีๆมารีวิวให้ฟังกันอีกนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ สำหรับ Browsebook นะคะ ใน อี พี ห้าสิบ ในวันนี้นะคะ อิงจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับสัปดาห์หนังสือต้องห้ามหรือว่า Banned Book Week ค่ะ หลายๆคนนะคะเคยได้ยินเรื่องของหนังสือต้องห้ามกันใช่ไหมคะ ก็คือว่าในแต่ละประเทศเนี่ยนะคะก็จะมีนโยบายที่จะจัดการกับหนังสือบางเล่มที่รัฐของแต่ละประเทศเนี่ยมองว่ามีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่สุ่มเสี่ยงทางด้านความเชื่อนะคะ เรื่องเพศนะคะ เรื่องวัฒนธรรม เรื่องความหลากหลาย เรื่องที่กระทบกับเยาวชน หรือว่าแม้แต่มุมมองเรื่องการสมคบคิดค่ะซึ่งหากทางรัฐของแต่ละประเทศเนี่ยตัดสินใจว่าหนังสือต้องห้ามเหล่านั้นนะคะ มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ก็จะถูกสั่งห้ามพิมพ์ ห้ามจำหน่าย หรือว่าแม้แต่ห้ามอ่านค่ะ ในประเทศไทยเองก็เช่นกันนะคะ หลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของหนังสือต้องห้ามกันอยู่บ่อยๆเนาะ มาดูเรื่องราวของหนังสือต้องห้ามกันนิดนึงนะคะ คือในอดีตเนี่ยนะคะ การห้ามอ่านหนังสือเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมทางการเมืองของมนุษย์ที่อยู่ในสังคมแห่งการปกครองมาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ มีการบันทึกไว้ว่าผลงานของปรีทาโกรัสนะคะ นักปรัชญาชาวกรีกเนี่ยถูกเผากลางกรุงเอเธนเลยนะคะ แม้แต่ในจีนนะคะ ในรัชสมัยของจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ค่ะ ก็มีเรื่องราวบันทึกไว้ว่าทรงสั่งเผาหนังสือทุกเล่มในราชอาณาจักรเลยนะคะ รวมทั้งทรงบัญชาให้สังหารกับนักปราชญ์จำนวนมากที่ทรงเห็นว่าเป็นศัตรูค่ะ แต่ว่านะคะ การทำลายหนังสือครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติเลยนะคะ เกิดขึ้นในพศสี่ร้อยเก้าสิบห้าค่ะ ผู้ที่กระทำการนั้นคือจูเลียสซีซ่าค่ะทุกคน เมื่อจูเลียสซีซ่าเนี่ยนะคะได้กรีธาทัพเข้าสู่เมืองอเล็กซานเดรียนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในประเทศอียิปต์นะคะ จูเลียสซีซ่าก็ได้ทำการสั่งเผาหอสมุดอเล็กซานเดรียนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะถือว่าเป็นหอสมุดที่ดีที่สุดของยุคโบราณเลยนะคะ เพราะว่าที่หอสมุดอเล็กซานเดรียนะคะ บรรจุม้วนกระดาษปาปิรุส ซึ่งมีสรรพวิชาความรู้ต่างๆเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่แสน ม้วนเลยนะคะ เสียดายมากเลยนะคะ จูเลียสซีซ่าทำกับพวกเราได้นะคะทีนี้นะคะมาดูในประเทศไทยกันบ้างค่ะ การห้ามอ่านหนังสือในสังคมไทยเนี่ยนะคะะเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าหนังสือต้องห้ามเนาะ หนังสือต้องห้ามเนี่ยมีความหมายว่าแผ่นกระดาษที่มีอักขระกำกับนะคะ หรือว่าความรู้ที่ถูกสงวนไว้หรือว่าไม่ให้แตะต้องค่ะ ในสังคมไทยเนี่ยนะคะ ในอดีตเนี่ยแม้ว่าการอ่านและเขียนเนี่ยจะยังไม่เป็นวัฒนธรรมที่แพร่หลายของสังคมสยามในสมัยโบราณนะคะ แต่คนไทยเองเนี่ยก็มีความเคารพหนังสือถึงแม้จะอ่านไม่ออกก็ตามนะคะ เพราะว่าเชื่อกันว่าหนังสือเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ สมัยนี้นะคะ อิงก็เชื่อว่ายังมีหลายๆคนหลายๆครอบครัวนะคะ ที่ปลูกฝังให้ลูกหลานนะคะ เคารพหนังสือนะคะ เชื่อว่าหนังสือมีครูบาอาจารย์ ไม่ให้เดินข้ามนะคะ ไม่ให้วางตรงที่ต่ำนะคะ ให้วางไว้ตรงที่สูงเสมอนะคะ เสมอเหมือนว่าหนังสือเป็นครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้แก่เรานะคะ ก็เป็นวัฒนธรรมที่น่ารักและอิงก็ชอบด้วยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องราวของการทำลายหนังสือก่อนเลยดีกว่านะคะ คือในสังคมสยามเนี่ยแม้ว่าคนไทยในสมัยโบราณเนี่ยอ่านจะอ่านหนังสือไม่ออกเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าก็มีบันทึกระบุถึงการทำลายหนังสืออยู่เช่นกันนะคะ บันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับพันจันทนุมาตรวงเล็บเจิมนะคะ ได้ปรากฏเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นมากนะคะ ก็คือว่าคนตื่นเอาตำราคุณไสยทิ้งน้ำค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในพศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ ในสมัยของพระเจ้าปราสาททองค่ะ เมื่อพระเจ้าปราสาททองได้เสด็จไปพระราชทานเพลิงศพของพระเจ้าลูกเธอฝ่ายในนะคะ ที่วัดชัยวัฒนาราม แต่ว่าพบว่าที่พระศพนะคะ ของพระเจ้าลูกเธอฝ่ายในเนี่ย เนื้อด้านในท้องเนี่ยเผาไม่ไหม้นะคะ เหมือนไฟไม่ไหม้โดนนะคะ ก็เลยมีการสงสัยกันว่าจะโดนคุณไสยหรือเปล่านะคะ ก็เลยเกิดข่าวลือไปยังประชาชนมากมายเนาะ มีข่าวลือว่าจะมีการค้นหาตำรับตำราตามบ้านเรือนนะคะ ทีนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะคะ ก็เลยแตกตื่นนะคะ ก็เลยขนเอาตำราคุณไสยที่มีนะคะ ไปทิ้งน้ำหมดเลยนะคะ เนื่องจากกลัวความผิดนะคะ เสียดายมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการห้ามอ่านหนังสือที่เกิดขึ้นในสยามที่เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็คือเรื่องราวของนายโหมดอมาตยกุลค่ะในโหมดเนี่ยนะคะ มีอีเวนต์นะคะที่จะต้องขึ้นศาลในคดีมรดกเนาะ ทีนี้เนี่ยนายโหมดก็เลยวางแผนค่ะ แอบจ้างคัดลอกกฎหมายนะคะ ที่โรงอารักษ์เนี่ยเป็นเงินร้อยบาท ก็คือจนได้ต้นฉบับมาพิมพ์นะคะ โดยหวังว่าจะช่วยคนที่ไม่รู้กฎหมายนะ แล้วก็นำเงินมาหักลบกับต้นทุนที่ได้ลงไปนะคะ นายโหมดก็เลยนำต้นฉบับที่เกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยนะคะ ไปว่าจ้างให้คุณหมอบรัดเล่เนี่ยพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือชื่อว่าหนังสือกฎหมายไทยค่ะซึ่งทันทีที่หนังสือเล่มแรกออกมาเนี่ยนะคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงกริ้วมากเลยนะคะ เพราะว่าท่านมีรับสั่งว่าการเอากฎหมายบ้านเมืองไปพิมพ์โฆษณาเช่นนั้นเนี่ยจะทำให้พวกมดต่อหมอความเนี่ยทำให้ยุ่งยากแก่บ้านเมืองไปอีกนะคะ หลังจากการสอบสวนนายโหมดนะคะ ก็มีการรับสั่งให้ริบหนังสือกฎหมายเหล่านั้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีรับสั่งให้นำไปเผาหรือทำลายนะคะ ด้วยความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของหนังสือเพียงแต่รับสั่งว่าเมื่อพระเจดีย์ที่วัดสระเกศเนี่ยถ้าสร้างเสร็จแล้วก็ให้นำหนังสือที่ริบมาทั้งหมดเนี่ยไปบรรจุไว้ในพระเจดีย์แทนก็แล้วกัน เรื่องราวของการลักลอบพิมพ์หนังสือกฎหมายไทยของนายโหมดเนี่ยนะคะมีความสำคัญมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าหนังสือเล่มแรกเนี่ยจะถูกสั่งริบไปก็ตามนะคะ แต่ว่าการทำแบบนี้นะคะเป็นการทำลายขนบนะคะ การศึกษากฎหมายในสมัยนั้นนะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่าหวงห้ามไว้เฉพาะชนชั้นนำเท่านั้นนะคะ หนังสือกฎหมายไทยที่นายโหมดมาจ้างหมอบรัดเล่พิมพ์เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมีแค่เฉพาะเล่มหนึ่งแค่สองร้อยเล่มนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็หาต้นฉบับไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าคุณหมอบรัดเล่นะคะ ได้นำมาพิมพ์ซ้ำจนเป็นที่รู้จักกันต่อมาในชื่อกฎหมายฉบับหมอบรัดเล่นั่นเองค่ะ แล้วก็ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็มีสามัญชนสองท่านนะคะ ที่มีส่วนสำคัญในการทำลายการผูกขาดความรู้ของชนชั้นนำนะคะ ก็คือกสรกุหลาบกับท่านเทียนวันนะคะ ท่านทั้งสองเนี่ยนะคะ มีความคิดนะคะเกี่ยวกับ การออกอุบายการขอยืมหนังสือจากหอหลวงมาอ่านนะคะแล้วก็จ้างอารักษ์คัดลอกค่ะซึ่งนะคะท่านก็ได้ทำเช่นนี้ต่อเนื่องมานานนับปีเลยนะคะทำให้ท่านทั้งสองเนี่ยมีต้นฉบับจากหอหลวงเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งท่านก็ได้นำความรู้ต่างๆเนี่ยมาตีพิมพ์เผยแพร่นะคะทั้งที่เป็นเล่มหนังสือนะคะไม่ว่าจะเป็นคำให้การของขุนหลวงหาวัดนะคะหรือว่าบางส่วนที่นำมาตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์สยามประเภทนะคะโดยกล่าวว่าที่จัดทำขึ้นเนี่ยเพื่อมีจุดประสงค์ที่ตั้งใจจะบำรุงปัญญาประชาชนนะคะแต่ความที่ท่านทั้งสองเนี่ยก็ทราบดีว่าการนำความรู้ที่หวงห้ามไว้มาเผยแพร่เนี่ยมีความผิดนะคะท่านก็เลยตัดสินใจที่จะดัดแปลงค่ะบางข้อความออกนะคะทีเนี้ยการกระทำดังกล่าวเนี่ยกลับนำโทษมาสู่ตัวท่านเองเมื่อท่านได้เขียนชีวประวัติของสมเด็จพระสังฆราชสานะคะพระอุปัชฌาย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้เขียนชีวประวัติคลาดเคลื่อนไปนะคะสุดท้ายมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้แล้วก็ได้ข้อสรุปว่ากสรกุหลาบนะคะเป็นผู้แสดงความเท็จอวดอ้างตนให้เป็นผู้เชื่อถือเป็นผู้ปั้นความที่ไม่จริงขึ้นลวงให้คนเชื่อผิดๆค่ะหลังจากนั้นคำว่ากุเนี่ยนะคะก็เลยกลายเป็นคำที่หมายถึงการสร้างเรื่องขึ้นโดยไม่มีมูลค่ะทั้งทั้งที่ความจริงมูลเหตุที่ท่านกสรกุหลาบต้องกุเรื่องขึ้นมานะคะก็เกิดมาจากการหวงห้ามความรู้ไว้เฉพาะชนชั้นนำนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ก็เลยทำให้กสรกุหลาบนะคะกลายเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้ขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ ถัดมาอีกหน่อยนะคะในยุคสมัยของจอมพลปและจอมพลสฤษดิ์นะคะก็มีการออกกฎหมายควบคุมสิ่งพิมพ์รวมไปถึงการปิดกั้นเนื้อหาจากหนังสือจากนักเขียนหัวก้าวหน้าหลายคนนะคะทำให้ในยุคสมัยของจอมพลปและจอมพลสฤษดิ์นะคะมีหนังสือต้องห้ามเกิดขึ้นมากกว่าสองร้อยห้าสิบรายการด้วยกันค่ะ ในยุคปัจจุบันในไทยนะคะเราก็ยังยึดกับรายชื่อหนังสือต้องห้ามที่ถูกประกาศโดยกระทรวงมหาดไทยจำนวนหนึ่งร้อยเล่มนะคะซึ่งประกาศมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบนะคะปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการประกาศยกเลิกแต่อย่างใดนะคะใครที่อยากทราบว่ารายชื่อหนังสือต้องห้ามหนึ่งร้อยเล่มนี้มีอะไรบ้างนะคะอิงบอกเลย Google เจอแน่นอนนะคะมี list บอกเลยนะคะว่ารายชื่อหนังสือต้องห้ามมีอะไรบ้างซึ่งปัจจุบันก็ยังคงต้องห้ามอยู่นะคะทุกคนเป็นคำเตือนยังต้องห้ามอยู่นะคะ <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าจริงๆแล้วเนื้อหาเรื่องราวของสัปดาห์หนังสือต้องห้ามที่อิงอยากจะนำมาเล่าให้ฟังนะสาระสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเนาะที่มีเรื่องราวของการทำหนังสือต้องห้ามทุกประเทศนะคะเช่นกันและสหรัฐอเมริกาก็เช่นกันนะคะเพียงแต่ว่าในสหรัฐอเมริกานะคะเขามีทางออกให้กับหนังสือต้องห้ามเหล่านี้นะคะด้วยการจัดกิจกรรมที่เรียกว่าสัปดาห์หนังสือต้องห้ามหรือว่า Banned Book Week ค่ะซึ่งก็คือหัวข้อของ browsebook EP ห้าสิบ ของเราในวันนี้ค่ะอารัมภบทมาไกลมากเลยค่ะกว่าจะเข้าหัวข้ออ่ะเรามาดูกันค่ะ Banned Book Week ในสหรัฐนะคะถูกจัดขึ้นโดยสมาคมห้องสมุดอเมริกันนะคะทั้งนี้เนี่ยเพื่อกระตุ้นการแสดงออกทางด้านเสรีภาพแล้วก็เน้นย้ำถึงอันตรายจากการจำกัดสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลในสังคมประชาธิปไตยค่ะเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมานะคะพบว่ามีการคุกคามสิทธิของนักอ่านโดยกระบวนการแบนหนังสือ แล้วก็การขึ้นบัญชีหนังสือหลายเล่มให้เป็นหนังสือที่มีปัญหาในชุมชนของอเมริกาเนี่ยทำให้อ่าเป็นการริดรอนสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลของนักอ่านนั่นเองค่ะกระบวนการนะคะของการแบนหนังสือในอเมริกานะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือหนังสือเล่มไหนนะคะที่มีเนื้อหาสุ่มเสี่ยงนะคะ ทีแรกนะคะจะจัดอยู่ในหมวดของ Challenge Book ก่อนนะคะ ซึ่งตอนที่เป็น Challenge Book เนี่ยค่ะ คนที่จะถูกกีดกันออกไปจากหมวด Challenge Book กลุ่มแรกนะคะก็คือเยาวชนค่ะ เยาวชนเนี่ยค่ะจะไม่สามารถเข้าถึงหนังสือกลุ่ม Challenge Book ได้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อคณะกรรมการชุมชนในพื้นที่ต่างๆนะคะ ลงความเห็นให้เปลี่ยนจาก Challenge Book เป็น Banned Book เมื่อไหร่นะคะ หนังสือเหล่านั้นนะคะก็จะถูกนำออกจากห้องสมุด แล้วก็นำออกจากสถานศึกษาในชุมชนทันที ซึ่งการกระทำแบบนี้นะคะถูกมองว่าเป็นการตัดสินใจของคนกลุ่มเล็กๆเพียงกลุ่มเดียวที่จำกัดสิทธิการรับรู้ของคนอื่นๆในส่วนใหญ่ในชุมชนนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาในสหรัฐนะคะมีการขึ้นบัญชีหนังสือ Challenge Book เนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น เล่มด้วยกันนะคะโดยเนื้อหาที่ถูกเรียกร้องมากที่สุดนะคะก็คือเรื่องของการเปิดเผยทางเพศนะคะตามด้วยเนื้อหาความรุนแรงแล้วก็เนื้อหานอกรีตค่ะซึ่งขอบเขตการแบนหนังสือนะคะก็ลุกลามเข้าไปจนถึงอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็คือการแบนหนังสือจากช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น อีบุ๊ก หรือว่า electronic book ต่างๆด้วยเช่นกันค่ะ งานสัปดาห์หนังสือต้องห้ามในสหรัฐนะคะจะถูกจัดขึ้นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนในทุกปีนะคะเพื่อแสดงออกในการเรียกร้องสิทธิในการรับรู้ค่ะซึ่งถือว่าเป็นสิทธิพื้นฐานของสังคมประชาธิปไตยในสหรัฐค่ะซึ่งในงานสัปดาห์หนังสือต้องห้ามนะคะก็จะมีการวางขายหนังสือต้องห้ามแน่นอนค่ะห้ามใช่ไหมคะขายซะเลยนะคะรวมไปถึงนะคะของที่ระลึกค่ะที่คั่นหนังสือนะคะแล้วก็มีโปสเตอร์ที่จะนำเสนอเฉลิมฉลองเหตุการณ์สำคัญต่างๆในแต่ละปีค่ะ ซึ่งนะคะอิงเองนะคะก็หวังว่าในประเทศไทยนะคะแม้ว่าจะมีรายชื่อหนังสือต้องห้ามอยู่หนึ่งร้อยเล่มนะคะอิงก็อยากที่จะให้มีผู้คนนะคะที่หันมาให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจช่วยกันเรียกร้องสิทธิในการอ่านให้กับประชาชนนะคะเพราะว่าเราเชื่อว่าประชาชนที่อ่านหนังสือได้ทุกคนเนี่ยจริงๆเราก็น่าจะมีวิจารณญาณมากเพียงพอนะคะที่จะพิจารณาเนื้อหาและบริบทได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องผ่านการเซ็นเซอร์และปิดกั้นนะคะในอีกมุมนึงเนี่ยก็ยังช่วยให้นักเขียนนะคะได้สามารถแสดงออกผ่านทางความคิดผ่านตัวอักษรได้อย่างเสรีนะคะเพื่อพัฒนาวงการหนังสือให้ก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาความคิดให้กับผู้อ่านได้อีกไกลเลยทีเดียวค่ะอยู่กับอิงใน Browsebook เราก็ต้องมี quote นะคะสำหรับ quote หรือว่าประโยคเด็ดในวันนี้ที่อิงนำมาฝากกันนะคะมาจากจูดิตครุงค่ะเป็นผู้ก่อตั้งงานสัปดาห์หนังสือต้องห้ามในสหรัฐนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยจูดิตครุงได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะเขาเคยกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ การเซ็นเซอร์ไม่ควรจะถูกใช้เป็นหนทางของการแก้ปัญหาในทุกสื่อเพราะว่าประชาชนทุกคนควรมีสิทธิในการรับรู้ข้อมูลภายใต้บัญญัติสิทธิพื้นฐานของรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกา อิงเห็นด้วยกับประโยคนี้มากเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้เอามาใช้ในประเทศไทยเช่นกันนะคะ เพราะอิงเองนะคะก็เชื่อว่า everybody deserve the right to read ค่ะ เพราะสิทธิในการเลือกอ่านเป็นของทุกคนค่ะ เรื่องราวของหนังสือต้องห้าม แล้วก็สัปดาห์หนังสือต้องห้ามในสหรัฐที่อิงนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้ฟังของอิงทุกคนนะคะ ฝากติดตามนะคะ Better Story Podcast นะคะ ได้ทุกช่องทาง podcast ของคุณนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะแนะนำหนังสืออะไรให้อิงรีวิวนะคะ หรือว่าอยากจะให้อิงมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ สามารถทักทายอิงเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่ Facebook แล้วก็ Twitter ของ Better Story Podcast ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์กับคุณนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้อิงไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ